สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่ติดตามพระรองกับกองขยะครับ มื้อนี้สิมาแนะนำรถบ้านสภาพเดิมๆ เจ้าของฝากขายครับ ที่ฝากขายบ่เป็นหยังไงครับ เจ้าของไปปรโลกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพภายนอกภายในกันนะครับ พี่น้องครับ ในส่วนของภายนอกครับ พี่น้องสีก็ยังเป็นสีเดิมๆอยู่ครับ กะมีผุบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ พี่น้อง ตามสภาพครับรถโดน รถอายุการใช้งานโดนเติบ แต่ว่าสภาพเดิมครับพี่น้อง ภายในต้องทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะครับ พี่น้อง เนื่องจากจอดโดนยักษ์ใหญ่ใยแมงมุม กระจกทั้งคูหนาเป็นไฟฟ้าทั้งเบิดครับ แบบโปร่งแสงครับ เครื่องยนต์ก็เดิมครับพี่น้อง เก่าตามกาลเวลา แต่ว่าก็ซ่อมแซมนิดๆหน่อยๆก็คือสิใส่ได้อยู่ครับ ตัวนี้พระรองกับกองขยะขายในราคา120,000ครับพี่น้อง เมืองเอาเฮาอาจสิได้ปรับปรุงปรับผูนิดๆหน่อยๆครับพี่น้อง ไว้ครับไปให้ไปสวนครับ พวงมาลัยครับ มัลติฟังก์ชันเด้อฟอร์ดเด้อนี่พี่น้องเด้อ เลขไมล์เดิมครับ เลขไมล์เดิม ฝากติดตามเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจกับกิ้งก้างเข้ามารถครับ รถเดิมสภาพเดิมทุกอย่างครับ ขอบคุณครับ